Line up ของทางฝั่ง
ครับ
JK มีนาอาเธอร์โชเอนดูแจ็คกี้จุกูจุงจิไลออนมาดี mcdonald แล้วไวเหลือเกินไอสัตว์กูไม่ได้อ่านเลยเฮีย ไม่กูอ่านอะไรใครเนี่ยไอ้ซ่าก็พยายามสับดูเพราะใช้แก้มลิงบาบูนะเอาแล้วลิงบาบูนโมโหแล้วนะกัน
มันยังลั่น
ลิงบาบูนี่เก็บธงดีมากเลยนะคุณเต๋
ใช้มีหน้าที่อย่างเดียวครับคุยกับมือปืนแล้วเก็บธงแล้วเอาหน้าครับผมเพื่อเคมฮะ เอาแล้วเขาจะเริ่มแข่งแล้วคุณเปาครับผมมาครับ
ครับผมฮะ
และจังหวะนี้ครับ line up ของทางฝั่ง
ครับ
JK มีนาอาเธอร์โชเอนดูแจ็คกี้จุกูจุงจิไลออนมาดี mcdonald แล้วไวเหลือเกินไอสัตว์กูไม่ได้อ่านเลยเฮีย ไม่กูอ่านอะไรใครเนี่ยไอสัตว์มันเปิดอยู่5 วิเอาละฮะมาฮะกดไลค์กดแชร์ไปฮะ
Round one.
จะหยิบอะไรมาเพิ่มไม่รู้ฮะได้เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว10
Fight!
นาทีต่อจากนี้ชี้ชะตาฟ้าลิขิต3 แต้มนี้เป็นของใครจะ JK หรือ KW สีฟ้าหรือสีดำ แผนมันต้องลันนะคุณแจ็คกี้มันต้องลันแล้วฉีกซ้ายมาเหมือนเก็บตัวหลุดเก็บตัวที่เพิ่งเข้า
มา
airdrop มาแล้วสกายยังไงดี นีออนแล้วดู JK ลุมเชิงอะลุมเซิงทรงเชงอะจังหวะนี้เริ่มมีไฟกันแล้วแล้วโชคเก็บพีลงไปและจังหวะนี้กระบูเก็บโชคเอาแล้วบาบูเจ็บโชคฮะและจุกกูโดนอนิเมะสวนไปทางเจเน็ตเรียบร้อยไปเลยครับจุกกูยังไงดีแล้วเวทเก็บบาบูและยังไงดี JK ก็เยอะทางฝั่งขวานซิ่งก็เยอะต้องไฟกันแล้วจังหวะนี้ทำไม่เล่นโคกันแล้วมาดีเก็บนีออนและจังหวะนี้อาเธอร์เก็บลีและไปเก็บคูบ้านยาชิทางฝั่งขวานซิ่งเริ่มหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเต็มที่เหลือไม่มากตายไปเรื่อยตายไปอีกแล้วเวทเก็บปีเตอร์แล้วมาดีเก็บเจเน็ตยังไงดีแล้ว
โอ้โหแล้วขวานซิ่งหมดแถบแล้วคุณตี
JK คุมถุงเลยครับคุณแจ็คกี้
ใช่ครับแล้วตรงนี้ทางฝั่งของ JK ชนะไฟแรกไปได้ครับไฟใหญ่ของทางธงทางฝั่งขวานซิ่งฮะ และเรียบร้อยครับขึ้นนำเป็น5-0
เอาละ
แต้มครับตรงนี้
ใช้เวลาแค่7 นาที 50 วิเองฮะและเซิร์ฟเก็บลีคินเอ็กเก็บอาเธอร์และ
และจุกกู้ตรงนี้ครับคุณตี
แวะมาดีตีเวทตายไปยังไงดีและจุกกู ได้ด้วยฮะเก็บได้อย่างเฉียวเฉียดนะ10 ต้องใช้ฮะและโชว์เก็บเจเน็ตและโชว์จะเก็บพีอีกด้วยหรือเปล่าเซิร์ฟเก็บปีเตอร์เซิร์ฟจะคงฟอร์มอยู่และลีเก็บเวทไปอู่
เก็บเจเน็ตไปครับ
JK ยังอยู่เบิ่มเลยฮะตรง map ป้องกันนะเซิร์ฟเก็บดีออนอีกเซิร์ฟมันโหดอะไร
โอ้โหและโชค
โอ้โห
ขนาดนั้นและโชว์เก็บพีไปอีกเซิร์ฟมันโหดจริงๆวันนี้เซิร์ฟมันเจอหมดเลยเซิร์ฟเก็บลีครับเซิร์ฟเก็บไป3 แล้วครับเอาดิกับตันทีมทางฝั่ง
เฮีย โอ้โห เฮีย
JK มามืดบอลได้ใส่ชุด hood ของตัวเองนะบ่นทุกวันนะบอกว่าพลังไม่มาเลยแต่พอใส่ hood แล้วมันร่างกายกำยำล้ำเลิศ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ
และจุกกู้ลิงบาบูนของเราฮะวิ่งมาแล้วเอาตูดไปถูแก้มเอาแล้วครับโชคก็วิ่งมาแล้วฮะ
มาแล้วนะ
มาพร้อมฮะก้างปูที่ติดฟันมาเลยครับแม่ตรงนี้
ครับ วันนี้ครับมาเชของทางฝั่ง JANANGKAAN เล่นดีจริงๆครับคุณตี
เล่นดีจริงอะแล้วเวทกราฟมาเก็บธงซะเฉยเลย
โอ้โหเก็บหายเลยครับ
งงอะและทาง JK ได้คว้า3ธงตั้งแต่5นาทีเลยอะและเรียบร้อยเลยอะไม่มีอะไรผิดพลาดฮะ
ซึ่งต้องบอกก่อนครับ
เรียกได้ว่าจะชนะเลย
ว่าทางฝั่งธง JANANGKAAN เนี่ยยังตามอยู่หลายๆทีมฮะ ในตารางฮะยังตามอยู่หลายทีมต้องรีบทำแต้มซึ่งธงแล้วฮะตอนนี้ JANANGKAAN ฮะ
โอ้โห แต่เรียกได้ว่าคุณแจ็คกี้ 15-0 ตั้งแต่ยังไม่ถึง5ทีเลยนะ
ครับ โอ้โห
ยังไม่ต่ำกว่า5ทีธงบีไม่เกิดเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่า
ใช่ครับ
JK แรงยังต่อเนื่องฮะ
ใส่ฮุดแล้วมีพลังฮะ
ครับผม
มาแล้วลีอย่างนี้ลีอย่างนี้แล้วเรียบร้อยตรงนี้รถไปแล้วโชคมาสับแน่นอนซ้ำร้อยด้วยคนนี้คุณดูฮะ2 3 ทีเท่านั้นครับให้โชค3 ทีฮะ
ไม่ให้เล่นนะฮะ สับร้อย สับโอ้โห
ต้องบอกแล้วว่าคุณตี๋ว่าโชคเนี่ยสับร้อยจริงๆฮะเกมนี้เฉิดจัดๆเลยฮะวันนี้คุณบอกคุณไม่เห็นเขาวีคที่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้เขาแสดงผลให้เห็นแล้วครับว่าผมก็มีอยู่ในเกมนะพี่
แล้วเวทเก็บอาเธอร์ฮะเวทเก็บพีไปเลยเวทบอกขอเน้นคิวก่อนนะอาเธอร์อย่าติดใจกันละกันแล้วเวทเก็บเจเน็ตแล้วเซอร์เก็บใครคาโบยาชิไปอีกอะเอาแล้วตอนนี้จุกกู้โดนสับ
อย่าประมาทนะพี่ และสับไม่เข้าฮะ
ไม่เข้าแต่ก็พยายามสับอยู่เพราะใช้แก้มลิงบาบูนะเอาแล้วลิงบาบูนโมโหแล้ว
หมัดอย่างลันหมัด
โอ้
หมัดยัง
อย่างลัน
ยอยากลำ
ลันฟันยัง
ฟันอย่าง
อยาก
เหลืองอะเอา
เหลือง
ลำ
แล้ว
หมัดอย่าง
อยาก
โอ้
ลันฟันอย่าง
ลำ
โห
เหลือง
ถีบแม่งเลยละกัน
แม่ ถีบไปทีนึงครับผม
ถีบแม่งเลยละกันแล้วต่อยไม่โดนอีกหนึ่งทีแม่เก็บธงแม่งเลยแม่แก้เขินนะแม่
ครับ
แต่เก็บได้นะผมว่าเก็บได้นะ
แก้เขินนะแล้วทางฝั่งเขามาแล้วทางฝั่ง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
และปากฉลาม
เขามาแล้วแล้วยิง
สวย
เอาแล้ว
เรียบร้อยฮะ
จัด
เรียบร้อยฮะแล้วดูจุงจิคุณดูจุงจิสิ
เอายังไงดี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 เรียบร้อยแล้วได้อีกแล้วครับคุณจุกกู้ฮะ
ไกลๆฮะคุณดูจุงจิไกลๆ เรียบร้อยครับ 8แต้มต่อ0ฮะ
มาดีเก็บจอร์จไปปีเตอร์เก็บจุกกู้
โอ้ฉลาดจัด
คุณดูจุงจิยังไม่ตายแล้วคุณตี
ยังไงดีฮะ โอ้โหมาดีและเรียบร้อยฮะโดนลุมมันไม่ไหวแล้วฮะไอปีเตอร์เก็บจุงจีไปแต่ถือว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วฮะโอ้จังหวะนี้แล้วเวทโดนลุมถ้าเวทตีหมดนี่ได้เวทขึ้นเลยหรือ
จะเรียบร้อยครับแม่ทักปุ๊บตายปั๊บเลยฮะ ครับ
โอ้ย
เปล่าเวทจะขึ้นเลยนะ top most kill เลยนะถ้าเวทเก็บนี่ได้เก็บได้หมดเนี่ยแต่โดนยิงกดอยู่ฮะโดนลุม
โอ้โหแล้วโดนยิง
3-4 คนลุมเวทอยู่คนเดียวลุมเวทอยู่คนเดียวเวทตั้งไงจอดนะตีไลออนไลออนตายไปแล้วเวทโอ้โหโอ้โหเวท
ครับ
เวทร้อง เดียวละเวท
ผมรับเยอะนะผมรับเยอะนะเขาพูดอย่างเงี้ยผมรับเยอะผมรับเยอะฮะ
ผมรับเยอะนะผมดึงไว้จัดเลยผมดึงเอาจัดเลยแล้วปีเตอร์เก็บเนิร์กไปแล้วโคบายาชิเก็บเจเน็ตตีกันเองแล้วทั้งฝั่งขวานซิ่งเก็บธงได้เช่นเดียวกันและเซิร์กมาเก็บโคบายาชิไปเวทก็พยายามจะ
โอ้
run อยู่เวทพยายามจะ run อยู่แต่ฟันยังไม่เหลืองเลย run ไม่ได้แล้วทางฝั่งบาบูเก็บธง A ได้ด้วยอ่ะแล้ว
และหายเลยครับ
5-18นะแต่เรียกได้ว่ามันไม่ทันแล้วอะต้องใช้คำว่าเพราะธงเอมันหายไปแล้วได้เวท
โอ้ย
โอ้
ขอเน้นคิวหน่อยนะเธอกับลีอีกแล้วฮะเธอกับลีคนเดิมฮะแม่เพิ่มเติมมาตายใหม่ฮะแม่โอ้โหแล้วจุกกู้ฮะพยายามจะ
เธออีกแล้ว เธออีกแล้ว
run อยู่ฮะแต่ฟันเหลืองแล้วแต่ยัง
แม่
run ไม่ได้ครับแม่จอร์จเก็บจุกกู้ไป แล้วเวทต้องการ kill วะต้องการ kill มากกว่านี้เวทจะตีเอา kill มากกว่านี้ตอนนี้พยายามตีเพื่อนไปด้วยตีฝั่งตรงข้ามไปด้วยเพื่อตัวเองนั้นพ่อทำได้จะตีเจอกับไม้อุ้ยเสียวเวทบอกเสียวเวทยังเสียวอยู่เวทขอ run ละกันไปแล้ว
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
พีหนึ่งไป
เวทมาอีกแล้ว
ไป
แล้วหลี
เวท
สอง
อีกหนึ่งเอามาดิเวทบอกกูมาแล้ว7-2แล้ววันนี้7-2แล้วกูขอเยอะกว่านี้หน่อยตาละ10บวกขอตาละ10บวกเวลา2ทียังมีเวลาอยู่เวทบอกอย่าให้กูลุกนะมึงอย่าให้กูลุกนะมึง
ฮะ เรียกได้ว่าหนึ่งไม้หนึ่งหัวเลยคุณตี
ไปอีกหนึ่ง
ไปหนึ่งไหมไปหนึ่งไหม
โอ้โหแล้วไม่ไหวอะตรงที่
โดน ไม่
เรียบร้อย
บาดแผล
ไหวครับ
ครับผม
ไม่ไหวจริงๆครับ
บาดแผล
โอ้โห
ตรงนี้ฮะ แล้วตรงนี้ครับจุกกู
แล้วไปแอบเก็บอีกแล้วจุกกู้ธงบีเขาแม่ยังแอบไปหล่อยยังต่อเนื่องโชว์เก็บคินเอ็กไปแล้วจุกกู้โดนยิงล้มลงมาแล้วเหมือนมันจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วแล้วเขาได้ด้วยแน่ๆฮะโอ้โหแล้วเขาได้ฮะ21-5ครับผมแล้วฝั่ง JK ขึ้นนำฮะ
ครับ
โอ้ยังวิ่งฮะ
ลิงบาบูนี่เก็บธงดีมากเลยนะคุณเต๋
ใช้มีหน้าที่อย่างเดียวครับคุยกับมือปืนแล้วเก็บธงแล้วเอาหน้าครับผมเพื่อเคมฮะเพื่อเคมฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมา
แล้วก็ขอกินปูฮะ
ถ้าไม่มีผมจะชนะไหม ว่าอย่างงี้
ถ้าที่ผมไม่เก็บธงแล้วจะชนะไหม เอาบัตก็ยืนนิ่งแล้วพอกูปล่อยถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ยกูปล่อยดีกว่าอ่ะละแล้วเป็นเวทนะ MVP
โอ้โหแล้ว
9
อะ
เวทฮะฆ่าไป9ตายไป3 ครับแล้วดูโชคครับ
คิว วิ่งโชค
โอ้ย
ฆ่าไป9ตายไป2ครับแล้วเซิร์ฟครับฆ่าไป8ตาย3ครับ
เฮ้ย นี่เรียกได้ว่าน้ำหนักไม่สามารถมาลดความสามารถของโชคได้ครับผม
ใช่ฮะ
เขาวิ่งอย่างผิวเลยนะวันนี้10 นาทีต่อจากนี้ชี้ชะตาฟ้าลิขิต
ครับ
JK จะพิชิตขวานซิ่งได้ไหม รอลุ้นเลย
และ10 นาทีหลังจากนี้จะรู้ผลแล้วคุณติฮะ
เอาละอาเธอไปมาแล้วจังหวะนี้ใส่หูดำแล้วมันทรงพลังจริงๆอะ
ครับผมและตรงนี้ครับทางฝั่งของอาร์เธอร์ไปที่ airdrop อย่างรวดเร็วและไปนำโดยไปฮะและทางฝั่งของขวานซิ่งถึงก่อนหรือเปล่าครับตรงนี้ และขวานซิ่งยังไม่มาเลยครับแล้วมาแล้วหนึ่งคนเท่านั้นนะไม่พอสำหรับทาง JK แน่นอนมาแล้วยังแอลถึงฝั่งฉลามมาปาดอาร์เธอร์หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยโดนไปปาดไปตรงนี้ทางฝั่งคิดเอ็กพยายามจะปาดอาร์เธอร์และอาร์เธอร์ได้ดับไปเรียบร้อยครับอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วเอาแล้วขวานซิ่งบุกไว
โอ้โหแล้วบุกเลยฮะ
ขวานซิ่งบุกไวแล้ว JK เพียงพัมโชคอาเธอร์ชิโร่ตายหมดแล้วเวทก็ตายแล้วขวานซิ่งเขาได้ด้วยเอาแล้วครับอย่างที่ผมบอก5-0แล้วขวานซิ่งใช้แผนนะไม่เอา airdrop ผมเพิ่งเห็นเนี่ยแหละแก๊งที่ทำสำเร็จนะแผนบุกไวเป็นขวานซิ่งนะโอ้โหแล้วไล่ JK ออกจากวงเลยโอ้โหและทาง JK โถมมาแล้วจังหวะนี้ต้องการเอาคืนนะจังหวะนี้แทงไปแทงไปแล้วนีออนเก็บธงแล้วไปปาดบาบูไปอะจังหวะนี้แล้วไปยังไงดีไป
โอ้โหแล้วไปนี่เมชั่นบาบูไปฮะ และไปเจเน็ต ไปเจเน็ตและเรียบร้อยครับทุกเก็บเจเน็ตไปแล้วเวท
แล้วไปจุกกูเก็บเจเน็ตไปเวทเก็บลีแล้วโอ้โหแล้วทางนีออนกำลังจะได้แล้วและเนิร์ดโดนเก็บจากทางไหนไม่รู้แล้วเซิร์กเก็บพีไปแล้วได้ด้วยอะ10-0นะทางฝั่งขวานซิ่งขึ้นนำ JK เป็น10-0แล้วไปเก็บบาโคบายาชิไปและ JK ก็โถมกลับไปเหมือนกันนะอย่างที่ผมบอก30วินี้ถ้าขวานซิ่งยังไม่ได้ airdrop อีกผมบอกเลยแพ้แน่นอน แพ้แน่นอนเพราะว่า
ใช่ครับ
airdrop มันสำคัญจริงๆทางฝั่ง JK Arthur ก็ต้องรีบออกไปแล้วครับ20 วิสุดท้ายจะมามัวมาเก็บธงไม่ได้แล้วนะจังหวะนี้ JK เขาคุมธงเหมือนเดิมครับทางขวัญซิ่งก็ต้องทำ
ใช่ครับ
regroup เพราะว่าที่จะเอา airdrop อะ
มาแล้วฮะ
แล้วมาแล้วครับแต่ไม่ได้เก็บนะ
มาแล้วเอ้า แล้วไม่ได้เก็บฮะ
เพราะว่า cooldown ยังไม่หมดฮะและทางขวัญซิ่งเขาเข้ามาก่อนเลยต้อง fight ก่อนนะจังหวะนี้คุณจุกกู้ต้องเวทแล้วเวทเก็บหนีอ่อนไปเลยฮะจังหวะเล่นเนิร์ดเก็บโคบาเวทเก็บเจเน็ตและอาเธอร์เก็บเจ
แล้วเวทเก็บเจเน็ต
สวย
เอ็นแล้วมาดีเก็บจอนและจุกกู้เก็บธงอย่างไรดี JK ขอตามมาติดๆเป็น10-10ชนะขวานซิ่งให้ JK หน่อยและเซิร์เก็บบาบูเกสเก็บ
ไปอีกหนึ่ง
โอ้โห
ยังแอลเวทเก็บพี่โชคเก็บลี่และเอาดิ JK เก็บไปทางฝั่งขวานซิ่งหมด
แล้วเวทเก็บปี
ร้อย
ทางแก๊งเลยฮะ
เตอร์ไปฮะสุดท้ายครับผม
เหลือ 2 คนเองอะเอาดิ
ยอด ยอด
แล้วไฟ
มาดิ
JANANGKAAN ทำได้ดูเดือดจริงๆครับคุณตี๋วัน
มา
โอ
นี้ฮะ
้ย
เลย แล้วตรงนี้เขามาแล้วเขาจะเก็บธงนะแต่เผอิญคุณโชคอยู่มือปืนทางฝั่ง
เอา
JK ก็อยู่เหมือนกันแล้วพยายามจะไล่เก็บอยู่แล้วมือปืนพยายามยิงเดลจุกหนีอยู่แล้วขวานซิ่งเก็บแล้วครับยังแอลเก็บแล้วแล้วเซิร์กบวกกับทางเจเน็ตขอวัด fight กับเจเน็ตหน่อยแล้วกันแล้วคินเอ็กเก็บอาร์เธอร์ไปแล้วเวทเก็บพี่ยังไงดีและเซิร์กบาบูเก็บเนิร์กตายไปแล้ว JK ยังไงแล้วโอ้โหสวยจัดแล้วไปเก็บเจเน็ตไปเลยและเซิร์กกับไปลุมแทงลุมเชิงลุมเซิงแล้วก็ลีเก็บโชคแล้วยังไงเจ
สวย
โอ้โหแล้วเตอร์ได้วิชั่นนะ
ก็ปาดสวยๆอีกและเซิร์กเนี่ยเก็บนีออนไปแล้ว JK จะได้ไหมจะได้ไหมได้ด้วยฮะเอาละ
และได้ด้วยครับผม
JK พลิกกลับนำมาเป็น13-10อย่างไงดีจุกกู้เก็บธงแล้วเซิร์กเก็บจอร์ดอูเซิร์กเล่นดีจริงๆวันนี้สัปดาห์นี้เซิร์กเล่นโคตรดีผมบอกเลยครับจังหวะนี้และทางฝั่งยังแอลยังเก็บอยู่ชิโรรอยาชะ
เอาชิโร่ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่ สวย
ปัด
และ
ชิโร่
ไม่
ไม่
สวยจัด
ได้เอาแล้วครับ
เยี่ย
เอาแล้วครับมาแล้วฮะชิโรตัดไปฮะชิโรยาชะเก็บยังแอลลงไปและตรงนี้
สวยจัด
JK คุมธงบีทางฝั่งของ
และไล่ออกจากวงไปเลยครับโอ้โห
ขวานซิ่งแล้วแล้วเวทตีบาบูไปอีกหนึ่ง8-1แล้วคนนี้คุณแจ็คเวทตี
เรียบร้อย
ใช่ฮะ
ไป8-1 แล้ว
และมาแล้วเลงอยู่ตี
ยังไงดีทรัพยากรแข่งกันนะตีไม่ให้ไปไหนแล้วเรียบร้อยฮะได้ฮะ
และจูกูเก็บธงมาแล้ว 16-13 ฮะ
16-13ฮะต้องลุ้นนะลุ้นกันยาวๆฮะถ้า JK เก็บ B หรือเก็บ A ได้ชนะเลยถ้าเก็บ A ได้ชนะเลย
และตอนนี้จุกกูรออยู่แล้วครับคุณตี
จุกกู้ยังไงอุ้ยแล้วเรียบร้อยเลยไปโดนตีอีกทางฝั่งลีเซิร์กใจเย็นเซิร์กใจเย็นเซิร์กใจเย็นจังหวะนี้พยายามอยู่เซิร์กกระโดดอยู่แล้วโชคและจุกกู้ต้อง cancel มาก่อนนะ cancel มาก่อนแล้วไปเก็บ A
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
ไม่
เก็บ
เป็นเนิร์ด
เขาเก็บ
A
ที่เก็บ A อยู่ครับ
A ไม่เขาเก็บ A อย่างที่ผมบอกว่าเขาเก็บ A
เป็นเนิร์ดที่เก็บ A อยู่ครับเป็นเนิร์ดครับ
สวย
ถ้าเก็บ A ชนะเลยถ้าเก็บ A ชนะเลย
เรียบร้อยครับ และ เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
5 58 18 เก็บ
ยัง
ไม่ทันครับ
3 21ทั
ทัน
ต้องสองธงครับต้องสองธง
นต้องเก็บตอนนี้ ไม่ต้องเก็บตอนนี้ทัน
ต้องธง A ต้องธง A
ถ้าเรากันได้เกิน1
ไม่ธง B
นาทีต่ำกว่า1 นาทีชนะเลยถ้ากันได้เกิน1 นาทีชนะเลยถ้า50 วิชนะเลยกันได้
ได้อยู่
และเว
กันได้และโชคเก็บเวทอีกไอ้เหี้ยลีเก็บชิโร่จ้ายังไงดีโคบายาชิโคบายาชิ
ทโอ้แล้วเวทตาย
ยังไงดีเอาดิ ไปยังไงเขาเก็บขวานซิ่งเขา
ไม่ทันแล้วคุณตีอุ้ยทัน
เวลาทันครับเวลาทันครับ
ทันคุณเชื่อผมดีเขาทัน
ไม่ต้องแคนเซิล
เขาทันเขาทันเขาทันอยู่แล้วชิโร่ไปไหนและลีเก็บโชคเลยครับไปตีโอ้โหเขาเก็บไฟไปได้และเขาตามมาแล้วเป็น18-21
ตีดิ
18-21อย่างแน่นอน18-21เขาเหลือธงเอถ้าเราเก็บ
อุ้ยไม่ทัน
ไม่ทันคุณตีไม่ทันแล้วครับเวลาไม่ทันฮะ
ไม่ทันตีไม่ทัน
55 ไม่ทันและเป็นทางฝั่ง
ไม่ทัน
JAK คว้า3แต้มไปเลยโอ้โห โอ้โหไม่ทันนะผมนึกว่ามัน delay 15 55 วิไง
ดีเลย 15 วิ
โอ้โห 1 นาทีครับ1 นาทีมัน
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีฮะหนึ่งนาที
delay 1นาทีเลยฮะ ไม่ทันนะเรียบร้อยคว้า3แต้มไปคองอ่ะโอ้โหเล่นเกือบหัวใจจะวายสัตว์ แล้วเป็นใครฮะ MVP ครับคุณแจ็คกี้
MVP ครับเป็นทางฝั่งของลีครับค่า9ตาย2ครับแล้วเวทค่า 9ตาย4ครับแล้วไปค่า8ตาย3ครับเท่ากับเวทขึ้นเป็นอันดับ1ร่วมครับคุณตีตอนนี้ฮะ
อุ้ย โอ้ย โอ้ย และทำส่งผลให้ JK คว้า3แต้มนี้ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งของหัวตารางชั่วคราวฮะ
โอ้โห
แคปได้แคปครับผมแคปได้แคป แคปเลยแคปเดี๋ยวนี้ JK ขึ้นที่หนึ่งดีใจ ดีใจแคปเดี๋ยวนี้
ขึ้นแล้วโอ้โห
เดี๋ยวนี้
บอกเลยว่า
แคปเลยฮะ18แต้มฮะ
เดียว แต้ม
แข่งก่อนคนอื่นเขาฮะ
บอกเลยว่ามันจริง
แข่งไป8นัดแข่งก่อนนะแคปเลย
นี่ฮะอย่างที่บอกไป JANANGKAAN ครับที่ชนะขวานซิ่งไปได้ครับคว้า3แต้ม
แคปเดี๋ยวนี้